สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยมาย่างเนื้อ ป้าอ้อยมาย่างเนื้อเนาะจ้ะเนาะ อืม เมื่อคืนนี้กินหมูกระทะ วันนี้ย่างเนื้อ ป้าอ้อยย่างใส่เตาน้อยเนาะจ้ะ ซื้อเตาน้อยมาไว้นำ อันนี้เป็นเนื้อเด้อจ้ะ บ่แม่นหมูเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยซื้อเนื้อมาเฮ็ดแดดเดียว อันนี้ก็จะเป็นปลานิลต้ม ป้าอ้อยต้มเสร็จเมื่อกี้นี้ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้มยำปลานิล บ่แม่นต้มยำดอกจ้ะ ต้มส้มบ้านเฮานี่แหม ต้มส้มใส่มะขามใส่หอม ต้มธรรมดา ต้มแบบบ้านเฮาอะแหม ต้มแบบบ้านๆเนาะจ้ะ ต้มใส่เกลือชูรสน้ำปลาซื่อๆ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาพริกป่นโรยเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นเนื้อแดดเดียว โอ้ย ลม ลมเย็นวอยวอยแล้วเนาะจ้ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้ะ ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยเด้อจ้ะ ทางป้าอ้อยนี่ลมเย็น ลมแฮงอยู่ได ตอนแลงๆมา เริ่มเย็นแล้ว ต่างจังหวัดเราก็จะเริ่มเย็นเหมือนกันละมั้งเนาะจ้ะเนาะ รักษาสุขภาพทุกคนด้วยจ้า ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ บางคนเขาเจ้าก็พากันเกี่ยวข้าวดอแล้วเนาะจ้ะ ได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะ ลมเย็นวอยๆแบบนี้เนาะจ้ะ จี่ข้าวจี่ทาไข่ โอ้ย เว้ามาแล้วก็อยาก <laughs> จี่ข้าวจี่ทาไข่หอมๆ กินข้างกองไฟเนาะจ้ะ แซ่บ เบิ่งมันมัน มันเยิ้มเลย อืม เบิดมื้อมื้อนี้ป้าอ้อยบ่ได้ลงคลิป ลงคลิปสั้น <laughs> บ่มีผู้ใดเบิ่งของป้าอ้อยเลย มาเด้อจ้ะ มากินย่างเนื้อนำกัน เนื้อย่าง ปิ้งเนื้อเนาะจ้ะ ปิ้งเนื้อ อยากกินข้าวเหนียวใหม่เด้เนาะ บ้านเฮาคือสิแซ่บ ข้าวเหนียวใหม่แบบว่าจั่งใดอะ แบบว่าสีอยู่โรงสีบ้านเราเนาะจ้ะ มันบ่ได้ขัดอิหยังมากมายเนาะ ซื้อ ซื้อในกรุงเทพเพิ่นขัดเพิ่นอันนั้นเนาะจ้ะ เม็ดแบบมันบ่หอมกลิ่นแบบออกจากโรงสีบ้านเราน่ะแหม ข้าวซื้ออยู่นี้มันแบบเพิ่นขัดเพิ่นกรองมาหลายขั้นตอนโพดเนาะจ้ะ มันเลยบ่แซ่บ เอาแบบว่าข้าวใหม่สีออกจากโรงสีใหม่ใหม่แล้วมาแช่ แช่บ่โดนเนาะ แช่แป๊บเดียวก็ได้นึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็นึ่งอ่อนนิ่ม จะหอม หอมหินหิน จ้ำกินกับแจ่วปลาร้าก็แซ่บ ข้าวใหม่เนาะจ้ะ เหลืองอุ้ยหุ่ยอยู่ เหลืองเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ป้าอ้อย ป้าอ้อยพา เอฟ ซี เบิ่งนี่ป้าอ้อยก็บ่ได้เว้าตาเนาะจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆป้าอ้อยจะบ่มีฮอดความสิเว้าแล้วล่ะ <laughs> ปิ้งไฟหอมหอม ป้าอ้อยว่าสิตากให้มันแห้งๆเลยจ้ะ แล้วเอาไว้แทบย่างไฟแบบนี้แหละ มันจั่งสิแซ่บเนาะเนื้อ แต่มันก็บ่คือเนื้อบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เนื้อโคอะไรนะเขาเรียก เนื้องัวนมกับเนื้อ เนื้องัวบ้านเรามันคนละอย่างเนาะ อยู่บ้านเราโลละสามร้อย อยู่นี้โลแค่สองร้อยเจ็ดสิบ ถูกมาก ราคาต่างกันตั้งหลายบาท หอมจ้ะ อืม เชฟอ้วนก็นั่งฝังงาน อืม เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวย่างเนื้อเสร็จป้าก็จะพากันกินข้าวแล้วนะจ๊ะ ต้มปลาของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อย นี่จ้ะ เนื้อย่างของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่มีหยังพา เอฟ ซี นั่งย่างเนื้อเป็นหมู่กันกับป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมทวนๆ พร้อมกินแล้วจ้า จ้า ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อทุกคนมากินปิ้งเนื้อกับป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า